สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับ เราจะลงเกี่ยวข้าวแล้วครับ นี่ครับ รถเกี่ยวก็มาแล้วครับ นี่ เตรียมรถไถที่จะ ดันคันนา ที่จะขึ้นไปเกี่ยวระหว่างนานะครับ นี่มาแล้วครับ พี่น้องก็มาเตรียมมาช่วยยก นี่เลยครับนี่ทีมงานเย็นๆของเราพี่บ้าก็มาแล้ว พี่บ้ามาแต่เช้าครับ ตาเริ่มหวานแล้วครับ <laughs> นี่เจ้าไหวก็มาแล้วนี่ตะไคร้ยายเอ นี่ทีมงานเย็นๆรถไถเตรียมมาครับ เตรียมมา2 คันครับ ตอนนี้ใส่ทอยเพื่อที่จะยกมาที่ถนนใหญ่ นี่ครับ โอ้โห
คืนก่อนตี 3เมื่อวานนี้ทั้งวันเมื่อคืนนี้ตี 4
เมื่อคืนไม่มีน้ำค้างหรอกแต่เนาะมันลมมันดีใช่ไหม นี่ครับ นี่รถเตรียมเช็คความพร้อมนะครับ ใส่กระสอบแล้ว
ก็ว่าไม่ใช่แล้ว
ข้าวไม่สะอาด
ไอ้แก้วไม่สบาย
เขาว่าข้าวไม่สะอาดเขาว่าข้าวไม่สะอาดกลัวลูกเขยว่าเอ้า
โอ้ย
กลับขึ้นมาอีกขึ้นมาทำไมมึงลงกันไปเลยนี่
นี่ครับเตรียมความพร้อมครับ ดูบรรยากาศนี่ครับ
ข้าวมันมีหญ้ามันก็ต้องมีหญ้าบ้างเลยเนาะ
นี่ครับ นี่ครับแต่ข้าวตรงนี้ล้มหมดครับ จะเกี่ยวยากนิดนึงอยู่ครับ รถเกี่ยวจะลงตรงนี้ก่อน นี่ครับ
เสียต้นเสียต้นแกก็ลงไปด้วย
นี่ครับความพร้อมครับนี่เตรียมแล้วครับ
นี่ข้าวแล้วก็
นี่ครับ
โดนเลยก็โดนข้างล่างนิดนึง ก็เห็นรอยที่พี่เตลุก
นี่ครับ คันนาจะรกนิดนึงครับปีนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาตัดครับ ช่วงนี้อยู่ที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยไม่ได้มาตัด อาจจะรกนิดนึง นี่ ครับตรงนี้นี่ ล้มหมดเลยครับ นานี่เนี่ยทั้งนาเลยครับ เหลือนิดนึง เพราะว่ามัน ต้นข้าวมันสูงและมันสวย หวานที แต่ตรงนี้ นี่แหละผลของการไถกลบ โตซังปลูกฟางข้าว ดินก็จะดินดีดินจะสวย มันจะสวยขึ้นทุกปีครับตรงนี้ นี่ปีนี้นี่ เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าเราจะได้กี่ถุงกี่กระสอบ ว่าจะได้เท่าปีที่แล้วหรือว่าจะลดเพราะว่าคาด กลัวแต่จะลดเพราะว่ามันล้มก่อน ล้มเนี่ยกลัวว่า ไอ้ตัวล่างๆเนี่ยมันจะเสีย คอยดูว่าจะได้เท่าปีที่แล้วหรือเปล่า นี่ครับ เช็คความพร้อมละ ครับ ครับ คลิปนี้ เดี๋ยวอันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูตอนลงเกี่ยวข้าว